สวัสดีครับอยู่กับช่องทีมงานรถโมเดลนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมีคนขอมาว่านะครับ สอนวิธีการทำ intro หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแอปที่ต้องมีนะครับ แอปแรกนะครับก็จะเป็นแอป CapCut นะครับ แอปที่2นะครับก็จะเป็นแอป KineMaster นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ กดที่โปรเจกต์ใหม่ครับ และเลือกตรงนี้นะครับรูปภาพครับ ก็กดที่รูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับนี่ครับเลือกรูปเลยนะครับ ใช้2รูปนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเลยนะครับนี่ครับแล้วก็ลบบทส่งท้ายออกนะครับ กดลบครับ และกดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มการสร้างเสียงครับ แล้วก็กดเข้าไปที่แยกออกแล้ว แล้วก็เลือกเพลงนะครับ ก็เพลงผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนี่ครับ ก็ลองรันคลิปดูนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ให้เรานะครับ กดไปที่รูปแรกนะครับ แล้วก็ปรับเวลาเป็น 5.5 วินะครับ 5.5 วินะครับ และอันที่สองนะครับ รูปอันที่สองแล้วก็ปรับให้มาสุดเพลงนะครับ ปรับภาพมาให้สุดเพลงนะครับนี่ครับ นี่ครับเมื่อได้แล้วนะครับ ให้เรากดออกนะครับ ไม่ใช่กดออกนี่นะ ตอนแรกมันจะอยู่แบบนี้ครับ ให้กดเครื่องไม้ทางซ้ายนะครับ กดออกครับ แล้วก็กดที่ภาพครับ และกดภาพเคลื่อนไหวครับ และกดเข้าครับ แล้วก็กดที่หมุนซ้ายนะครับ กดคำว่าหมุนซ้ายครับ และเลื่อนระยะเวลาให้มาสุดนี้เลยนะครับ นี่ครับสุดแล้วนะครับ และกดถูกต้องครับ อันที่สองครับ กดภาพเคลื่อนไหวเหมือนกันครับ แล้วก็เข้าครับ และเลื่อนหาคำว่าซูมเข้าครับ กดเข้าไปเลยครับ และระยะเวลาให้เราเพิ่มสุดเหมือนกันครับ และกดติ๊กถูก ได้แล้วครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดคลิปเลยครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ แล้วก็รอนะครับ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ กดเสร็จสิ้นครับ เราก็ไปต่อที่ แอป KineMaster เลยครับ กดเข้าไปเลยครับ
โคตรดังว่ะคิว
ก็รอนะครับ รอให้มันเข้าก่อนนะครับ โทรศัพท์ผมแหลกนิดนึงนะครับ และกด คำว่าสร้างใหม่นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ รอครับ แล้วกดวิดีโอที่ เราเพิ่ง บันทึกมาเมื่อกี้นะครับ อยู่ในแอป CapCut นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดมันจะมีคำว่าแปลงไฟล์ ก็กดตกลงนะครับ ไม่ต้องไปอ่าน มันก็จะแปลงไฟล์ให้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันอ่าน ได้แล้วครับ นี่ครับ กดกากบาทออกเลยครับ นี่ครับ กด layer ครับ แล้วกด media ครับ แล้วก็เลือกวิดีโอที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ครับ มันจะเป็นเหมือนแบบว่า ทำให้มัน เหลี่ยมๆนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ กดมาเลยครับ แล้วก็กดไปที่เต็มจอเลยครับ กดทำให้มันเต็มจอ กดอันนี้นะครับ แล้วก็กดเต็มจอครับ ก็กดติ๊กถูกเลยครับ
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ก็กดที่วิดีโอข้างล่างครับ
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ก็กดคำว่าการผสมนะครับ แล้วก็ overlay นะครับ แล้วก็กดถูกครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปให้เรากด ดาวน์โหลดคลิปเลยครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วกดบันทึกเป็นวิดีโอครับ ก็กดข้ามครับ แล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ นี่ครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ให้เราลองกดเข้าไปดู ที่แกลเลอรี่ของเราหรือว่าอัลบั้มก็ได้ครับ หรือว่าวิดีโอก็ได้ครับ ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ ลองกดดูครับ จะแหลกนิดนึงนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าผม <laughs> กดตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ดาวน์โหลดมาแล้วมันจะเป็นนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้สอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ